สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเจมส์ฟอร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Ford New Era Sale นะครับรามอินทรากม.7 นะครับ วันนี้เนี่ยเจมส์จะพาทุกท่านนะครับมาดูนะครับ เจ้า XLT นะครับเกียร์ออโต้นะครับโฉมนะครับในเครื่อง 2.2 นะครับซึ่งจะเป็น ตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่จะใช้เครื่อง 2.2 นะครับเพราะเดี๋ยวโฉมใหม่เราก็จะไปใช้เครื่อง 2.0 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า โฉมตัว 2.2 เนี่ยแต่งแล้วยังออกมาสวยยังดูดียังทันสมัยอยู่ไหมนะฮะแล้วก็ข้อดีของเขาคืออะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ โอเคครับ มาแล้วนะครับเราก็จะเห็นด้านหน้านะครับด้านหน้าคันนี้นะครับลูกค้าแต่งเป็นชุดแต่งเหล็กฮัมเมอร์นะครับผมมาพร้อมกับกระจังหน้า FORD นะครับ นี่นะครับ โอเค นี่นะครับที่ลูกค้าเห็นนะครับตรงนี้นะครับทั้งชุดเลยนะครับผมก็จะเป็นกันชนเหล็กแฮมเมอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ห่วงแดงใช้สำหรับลากจูงนะครับใช้ได้จริงนะครับแข็งแรงครับผมแล้วก็ ข้างหน้าครับเลื่อนขึ้นมาด้านบนครับผม เราก็จะเห็นนะครับกับชุดกระจังหน้านะครับฟอร์ดนะครับ FORD นะครับตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถดีไซน์ได้นะครับ อยากเอาเป็นตัวหนังสือสีอะไรขอบสีอะไรนะครับแบบไหนนะครับ ติดไฟ3จุดไหมหรือว่าไม่เอาไฟลูกค้าดีไซน์ได้นะครับผม แล้วขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับผม นี่ครับข้างบนครับเป็นสกู๊ปนะครับสกู๊ปทรงฟิตนะครับผม หรือว่าสกู๊ปม้าสกู๊ปแรดนะครับแล้วก็มีกระทิงเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมตรงม้าตรงแรดตรงกระทิงเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับผมอย่างคันนี้เป็นดำแล้วก็เลือกเป็นสีแดง เพื่อให้ตัดกันละฮะแล้วก็ดูดุดำนะไอ้ดุแล้วก็ให้มันดูดุดันนะครับผม มาครับมาตรงนี้ สวยหล่อครับตามสไตล์ฟอร์ดนะครับตอนนี้กำลังฮอตฮิตกันเลยทีเดียวนะครับ ไฟมัสแตง3ขีดครับมากับ Daytime Running Light ครับผม ตัวนี้นะครับเราแกะโคมออกมานะครับเพื่อนะฮะทำการตกแต่งนะครับตัวไฟมัสแตงเข้าไปนะครับ มันก็จะได้ทั้งในลูกเล่นของไฟเลี้ยวไฟ เบรกไฟขอทางนะครับผมแล้วไฟหน้าเขาก็จะติดให้เป็นแบบนี้นะครับตัวนี้สวยงามครับ นี่ครับผม โอเคครับ ไปด้านข้างกันดีกว่าครับ ก็ด้านข้างครับเพิ่มมาเลยนะครับนี่ครับ เมื่อมันออกทางออฟโรดแล้วเนี่ยเราก็ให้ความดุดันนะลูกค้านะครับ เพิ่มคิ้วล้อนะครับ6นิ้วนะครับแบบหมดสีดำด้านนะครับผมสีดำด้านตัวนี้ ทำให้มันดุทำให้รถมันโป่งนะครับแล้วก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผม มาพร้อมครับนี่ครับชุดแม็กครับ ขอบ 16 นะครับผมขอบ 16 นะครับ คอสมิทนะครับผมมอนเตอร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไซส์ 265 70 R16 นะครับ ใหญ่ ดุดัน เงียบ วิ่งดีนะครับผมเป็น all terrain นะครับล้อตัวนี้นะครับได้ประกันตลอดการใช้งานด้วยนะครับสำหรับล้อแม็กคอสมิทนะครับผมก็ลูกพี่จะเอาไปทำอะไรมาก็แล้วแต่นะครับเขามีเคลมให้นะครับผม ครับผม โอเคครับ เลื่อนต่อมาครับ นี่ครับผม เราเห็นพี่เสืออยู่นะพี่เสือ ครับมากับน้องออกัสครับผมนะ ตรงนี้เนี่ยลายเนี่ยครับลวดลายสติกเกอร์รอบรถข้างรถ ลูกค้าสามารถเลือกแบบดีไซน์นะครับพร้อมกับผมได้นะครับ เจมส์พี่อยากได้แบบนี้ พี่อยากได้ชื่อลูกติดตรงนี้ ขอฟอนต์แบบนี้นะยังแบบนี้นะได้หมดนะครับสั่งมาเลยนะฮะเพราะเรามีทีมงานสติกเกอร์นะครับจากแบงค์สติกเกอร์เนี่ยออกแบบและดีไซน์ให้นะฮะได้ตามใจลูกค้านะครับผมมากที่สุดเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีขอบเบ้านะครับขอบเบ้ารองมือกันรอยนะครับแล้วก็มีคิ้วกันศาสตร์ แล้วก็มีราวหลังคาแบบติดนะครับ อันนี้ไม่ได้เจาะนะอันนี้ติดเฉยๆนะครับ โอเคครับมาตอนที่ roll bar เหล็กครับ roll bar เหล็กตัวนี้ก็จะเป็น Outlander ครับตัวยอดฮิตครับใช้งานดีนะครับสวยนะครับ แล้วก็ราคาเป็นมิตรต่อทุกท่านนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวยอดฮิตอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มาที่กันชนท้ายครับ กันชนท้ายก็เป็นกันชนท้าย Outlander แขนโอบนะครับอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่ต้องการแขนโอบตรงนี้ นะครับแต่ลูกค้าท่านเนี้ย เป็น พี่โจ้เนี่ยพี่โจ้เขาบอกอยากได้โอบท้ายนะพี่โจ้บอกอยากได้โอบท้ายเนี่ยมันพี่กลัวเหลือเกินเลยเวลาถอย เวลาอะไรเนี่ยเดี๋ยวก้นมันจะเป็นรอยนะครับก็ใส่แขนโอบมานะครับมีอะไรก็โดนแขนเหล็กก่อนนะครับเนาะเราก็รู้ทันท่วงทีก็รถเราก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับคนอื่นก็เดือดร้อนนิดหน่อยนะครับ มาพร้อมกับห่วงแดงนะครับแล้วก็ดาบท้ายนะครับดาบท้าย ดาบท้ายนี่ลองมือนะครับเปิดกระบะหลังนะครับ เนี่ยครับแล้วก็มีครอบไฟท้ายครับโอเค คันนี้เนี่ยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านหน้าดีกว่าครับผม โอเค คันนี้อะครับผมเจมเนี่ยได้ทำการนะครับ ทำประกันชุดแต่งนะครับให้ลูกค้าทั้งคันนะครับต้องบอกว่าออกรถกับผมเนี่ยผมทำประกันชุดแต่งให้หมดนะครับเพราะว่าเราดูแลลูกค้านะครับเวลาลูกค้าเฉียวชนมีปัญหาหรืออะไรพังเนี่ยครับสามารถเคลมได้เลยนะครับมาพร้อมกับประกันชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสุดท้ายของรุ่น 2.2 แล้ว นะครับ160 แรงนะครับ ตัวนี้ เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ ประหยัด อึดถึกทนปัญหาน้อยนะครับ ใครที่ยังอยากได้ตัวนี้อยู่ อยากใช้เครื่องตัวนี้นะครับ ต้องรีบตัดสินใจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรถก็จะไม่มีละเนาะเพราะว่าก็จะไปใช้ตัวใหม่กันแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคา 92,000 บาทนะครับเนาะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ 857,000 บาทนะครับ ก็เป็นรุ่นสุดท้ายของเกียร์ 2.2 นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับในคลิปหน้าคันใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปส่งพี่โจก่อนนะฮะพี่โจหาปลานินให้ผมอยู่นะตอนนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ